สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะฮะก็พามาชมกระเบื้องเก่านะครับผมกระเบื้องที่เป็นของลูกค้าบ้านเก่านะครับผม พอดี ไปรื้อแล้วก็ปูใหม่นะครับผมอันนี้เป็นกระเบื้องเก่านะครับผมแกรนิโต้นะครับผมกระเบื้องหกสิบนะครับผมแกรนิตนะฮะเป็นกระเบื้องแท้เลยนะครับผมเป็น แกรนิตแกรนิโต้นะครับผมหกสิบคูณหกสิบนะฮะ ก็ปัญหากระเบื้องร่อนนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เขาปูปูปูนเปียกด้วยแล้วก็ไม่มีการใช้ปูนกาวนะฮะ เขาปูผสมเหมือนปูนก่อนะครับเหมือนกระเบื้องสามสิบทั่วไปนะฮะ ตอนนี้กระเบื้องเลยร่อนหมดนะครับผมเลยต้องมีการทำใหม่นะครับต้องซื้อกระเบื้องใหม่ลูกค้าไม่เอากระเบื้องเก่านะครับผมเพราะว่าที่ไปรื้อมาชุดนี้อยู่ที่เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับกระเบื้องตัวนี้ ก็เป็นกระเบื้องรื้อมาก็เป็นกระเบื้องมือสองนะครับผมตัวนี้ ก็จะเก็บไว้ปู บ้านต่างจังหวัดนะครับผมปูบ้านปูสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่ากระเบื้องยังใช้ได้นะครับผมเพราะว่าแล้วก็มีการ แต่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมกระเบื้องยังดีอยู่เลยนะฮะ ก็ถือว่ายังเอาไปใช้ได้นะครับผมไม่ต้องทิ้งนะครับผมเราแค่ขูด ขูดที่ ที่ยาแนวออกนะฮะแค่นั้นเองแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับผมเพราะว่าเป็นกระเบื้องยังดีเลยนะครับผมก็ นี่ฮะผมก็ต้องเก็บไว้นะครับผม นะฮะครับผมอันไหนแตกนิดหน่อยเราก็ เอาไปตัดเป็นเศษนะฮะ เป็นเศษนะฮะตรงไหนที่มันมีเศษ นะฮะ เนี่ยฮะเป็นของแท้ด้วยนะครับผม นี่ฮะคือปัญหากระเบื้องร่อนนะครับผม ปูไม่มีกาวนะครับผมกระเบื้องของแกรนิโต้แกรนิตเนี่ยครับผมเราใช้กาวนะครับผมเราจะปูปูนเปียก โดยไม่ใช้กาวไม่ได้นะครับ หลายแผ่นเลยนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับเป็นร้อยเลยนะครับผม ก็ กองหนึ่งก็อยู่ที่ หกถึงเจ็ดร้อยนะครับแกรนิโต้แท้นะครับผมไม่ใช่ หินเผานะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยครับผมมันก็มีการร่อนนะครับผมสังเกตดูได้เลยนะครับผม ไม่มีปูนติดเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ไม่มีปูนเลยนะครับเขาจะปูธรรมดาช่วงที่แกะแกะง่ายมากเลยนะครับผมแค่เราเตาะนิดหนึ่งมันก็ออกนะฮะ เนี่ยครับผมกระเบื้อง ปัญหากระเบื้องนะครับผม ปูโดยไม่ใช้กาวนะฮะปูแบบปูนเปียกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สมัยก่อนนะครับผม ก็แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับผมกระเบื้องไม่ ยังดีอยู่นะฮะ นะครับผม ครับปัญหาที่ไม่มีปูนกาวนะครับผม นี่นะครับผม หลายแผ่นมากนะครับผม ถ้าเราซื้อก็อยู่ที่ ประมาณห้าหมื่นนะครับผมห้าหมื่นกว่าบาทในประมาณราคาประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมเยอะมากเลยนะครับผม เนี่ยฮะผม เรา เอาไปสร้างบ้านนะครับผมได้ทางหลังเลยนะเพราะว่าตัวนี้ผมรื้อมาทางหลังเลยนะครับผม กระเบื้องชุดนี้นะครับผมไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับผมเพราะว่าทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วแกรนิโต้นะครับผม แล้วเป็นของแท้ด้วยตัวนี้นะครับผมไม่ไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของก๊อปเลยนะครับผม ของแท้เลยนะฮะ นี่ก็เราก็ได้เก็บไว้ใช้ประโยชน์ต่อนะครับผม นะฮะ นี่คือปัญหากระเบื้องร่อนที่ไม่ได้ใช้ปูนกาวในการปูนะครับผม สมัยก่อนนะฮะ นี่ครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ